สวัสดีครับทินธุ์ศิริเมล็ดพันธุ์เกษตรนะครับผมวันนี้ เราก็จะมาพูดคุยสำหรับผลผลิตเมล็ดหญ้าที่กำลังจะออกกันในช่วงนี้นะครับในตอนนี้นะครับเป็นเดือนพฤศจิกายนนะครับเมล็ดหญ้านะครับ จะเก็บเกี่ยวได้ปีละครั้งสำหรับหญ้ากินนีเองก็จะเป็นช่วง ที่กำลังเก็บเกี่ยวนะครับและทำความสะอาด บางทีนะครับในช่วงนี้เราอาจจะได้ยินการเริ่มขายหญ้ากันแล้วนะครับผมฝากข้อคิดหรือข้อคำนึงไว้เล็กๆน้อยๆนะครับการ รับซื้อ ที่ ยังไม่ผ่านกระบวนการการทำความสะอาดการลดความชื้น หรือการรอความงอกนะครับก็จะทำให้เมล็ดเสียหายถ้าหากว่ามีการขายหรือการนำเมล็ดไปหว่านในช่วงนี้นะครับ อาจจะต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าหลังจากที่เมล็ดเก็บเกี่ยวใหม่ๆจะยังไม่มีความพร้อมในการงอกนะครับจะต้องผ่านกระบวนการหรือ การพักตัวเพื่อรอความงอกนะครับบางครั้งนะครับเราอาจจะได้ยิน ว่า จะเร่งความงอก โดยการแช่น้ำอุ่น หรือการขัดผิวเมล็ดหรือวิธีต่างๆ ก็มีหลายวิธีนะครับซึ่งนั่นก็คือเป็นวิธีในการช่วยเพิ่มหรือกระตุ้นความงอกนะครับแต่ว่าบางวิธีก็อาจจะใช้ไม่ได้หรือ ให้ผลน้อยกับเมล็ดในบางชนิดนะครับหรือบางวิธีก็จะเหมาะกับเมล็ดบางชนิดนะครับ ซึ่งสำหรับหญ้ากินนีนะครับก็อาจจะมีข่าวว่ามีการเริ่มขายออกไปนะครับในช่วงนี้ก็ อาจจะระมัดระวังหรือหากซื้อไว้ก็อย่าเพิ่งหว่านนะครับ เพราะว่าผมก็ได้ถามผู้รู้อยู่นะครับว่า เมล็ดที่เพิ่งเก็บเกี่ยวแล้วเราจะมากระตุ้นความงอกด้วยการแช่น้ำอุ่นหรือการขัดผิวหรือ วิธีทางวิทยาศาสตร์อะไรเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับซึ่งคำตอบที่ได้ก็คือแต่ละวิธีมันก็จะเหมาะกับ เมล็ดหญ้าแต่ละชนิดนะครับอย่างการแช่น้ำอุ่นก็จะเหมาะสำหรับเมล็ดที่เปลือกหนา หรือมีการพักตัวนานอาจจะเหมาะกับบาคิเรียเป็นตระกูลหญ้าลูซี่มูลโต้ที่มีเปลือกหนานะอันนี้เมล็ดจะใหญ่อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นถั่วสไตโลถั่วฮามาต้าพวกนี้นะครับแต่ก็จะมีวิธีว่า เราควรจะแช่กี่นาทีน้ำอุ่นกี่องศาอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับหญ้ากินนีนะครับก็ได้คำแนะนำมาทางที่ดีนะครับควรจะเกิดการพักตัวตามกระบวนการธรรมชาตินะครับ เพราะว่าเป็นเมล็ดเล็กหากเราแช่ไม่ถูกวิธี หรือการแช่ที่นานเกินไปก็จะเสี่ยงทำให้เกิดการเน่าเสียได้นะครับ ก็จะทำให้ไม่งอกได้เช่นกันนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นกินนีก็จะเลือก ให้มีความงอกขึ้นมาตามธรรมชาติซึ่งปกติก็จะอยู่ประมาณช่วง มีนาก็เริ่มมีความงอกแล้วครับ นั่นคือกระบวนการพักตัวประมาณ3เดือนถ้าถึง6เดือน ถ้าความงอกดีหรือสูงๆก็จะประมาณเดือนพฤษภาหลังสงกรานต์ไปนะครับตอนนั้นความงอกของเมล็ดก็จะดีครับ แต่ว่าด้วยปริมาณเมล็ด ในผลผลิตของแต่ละปีอาจจะน้อยเราอาจจะต้องซื้อเมล็ด มาเพื่อเก็บไว้แล้วก็พักหรือรอให้เมล็ดมีความงอกขึ้นมาเองนะครับแล้วก็ค่อยหว่านในช่วงนั้นหรือหากใครที่ ต้องการหว่านโดยเร็วก็อยากจะแนะนำสักประมาณเดือนมีนาถ้าจะหว่านเมล็ดในช่วงนั้นก็อาจจะต้องใช้ น้ำในการลดช่วยให้ มีความงอกเร็วขึ้นนะครับ แต่ถ้าหากใครจะซื้อในช่วงเดือนพฤศจิกาธันวาในช่วงนี้ก็อาจจะต้อง เอาเมล็ดมาเก็บไว้เองหรือ ตรวจดูคุณภาพเมล็ดก่อน แล้วก็ เก็บเมล็ดไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยไปหว่านในช่วงที่เหมาะสมจะดีกว่าหากหว่านเลย มีความเสี่ยงที่ จะทำให้เมล็ดเสียหายหรือไม่งอกแล้วก็จะสูญเสียเมล็ดแล้วก็สูญเสียค่าใช้จ่าย ไปโดย เปล่าประโยชน์นะครับ ก็ขอฝากไว้สำหรับใครที่กำลังจะซื้อหรือใช้ เมล็ดในช่วงนี้นะครับทางที่ดีซื้อไว้ได้แต่เก็บไว้แล้วรอความงอกเพราะว่าในช่วงที่เพาะปลูกเมล็ดอาจจะหมดก่อน เราก็จำเป็นที่จะต้องซื้อเมล็ดไว้สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผมขอบคุณครับ